สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าภาพเหล่านี้ที่ถูกปล่อยออกมาทางโซเชียล น้อง Lisa ของพวกเราถ่ายรูปกับใครไปบ้าง แล้วก็คนคนนั้นเป็นใคร ไปเจอกันที่ไหน แล้วก็ถ่ายรูปกันได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆในคลิปนี้เลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะ ภาพนี้ถูกปล่อยออกมาเมื่อ 2 วันก่อนค่ะ จากทาง IG ของคุณเอเดรียนเชงไคคง ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งคุณพี่คนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริหารธุรกิจในฮ่องกง และเขาก็เป็นทั้ง CEO แล้วก็รองประธานบริหารของบริษัท New World Development นะคะจำกัดมหาชน ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมค่ะ อสังหาริมทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐาน งานบริการ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าค่ะ โอ้โห เรียกว่านี่คือยักษ์ใหญ่ในฮ่องกงเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นอีกนะ เขายังนั่งเป็นกรรมการบริหารของบริษัทเครื่องประดับนะคะ อย่างชาวไทยฟุก ซึ่งประกอบไปด้วยทองคำ อัญมณี แล้วก็เครื่องเพชรต่างๆ แถมยังเป็นผู้ก่อตั้ง K11 Art Mall นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์การค้า 7 ชั้น ในย่านจิมซาจุย ซึ่งเป็นย่านช้อปปิ้งชื่อดังของฮ่องกงเลยค่ะ คือใครอยากไปสอยแบรนด์เนม หรือว่าเดินช้อปปิ้งสัพเพเหระที่นั่นเนี่ย ย่านนี้คือคำตอบเลยนะคะ เอาง่ายๆ คือคุณพี่คนที่น้อง Lisa ถ่ายรูปคู่ด้วยอะค่ะ คือ billionaire ของแท้แบบค่าเงินเป็นสกุล US ดอลลาร์ด้วยนะคะ แล้วก็นักธุรกิจแล้วก็เจ้าของธุรกิจแบบตัวยงเลย connection นี้บอกตามตรงว่าปังมากค่ะ ซึ่งก็มีบลิงส่วนหนึ่งไปสืบทราบมาด้วย เขาบอกว่านี่เป็นการเจอกันที่เกาหลีใต้นะคะ ไม่ใช่ที่ญี่ปุ่น คาดการเอาไว้ว่าเป็นการดินเนอร์แบบปิดนะคะ ในแวดวงธุรกิจของแบรนด์ต่างๆ แต่ว่าน้อง Lisa เนี่ยไปโผล่ที่นั่นได้ยังไง เรื่องนี้ก็ยังไม่มีคำตอบให้แฟนๆ ได้รับทราบกันอย่างชัดเจนค่ะ ส่วนอีกคนที่วันนี้คุณเอเดรียนเขาโพสต์ลงทาง IG Story ก็คือภาพ 3 คนร่วมเฟรมนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือคุณเฟเดริกอาโนค่ะ ลูกชายคนหนึ่งของคุณลุงเบอร์นาร์ดอาโนอาณาจักร LVMH ซึ่งตอนนี้เนี่ยนั่งเป็น CEO ให้กับแบรนด์นาฬิกาสุดหรูอย่าง TAG Heuer นะคะ และในที่สุดหลังจากตามกดไลค์โพสต์ทาง IG ของน้อง Lisa อยู่บ่อยครั้ง งานนี้ก็ได้เจอกันแบบตัวเป็นๆแล้วค่ะทุกคน เรียกว่าโคตร VIP นะ งานนี้ไม่รู้เป็นงานอะไรเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นภาพที่น้องสาวเราก็เป็นไงคะ เหมือนกับ 3 บอสจาก 3 company ไหม คือร่วมเฟรมเดียวกันแบบนี้อยากจะบอกว่า Lisa ลูกออร่าหนูก็คือผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงเหมือนกันนะคะ ราศีจับแบบนักธุรกิจ billionaire เลย ไม่ใช่ไอดอลเคป๊อปทั่วๆแล้วนะลูก และนี่ก็คือ connection สุดปังนะคะ ที่แฟนๆต่างเซอร์ไพรส์กันแบบสุดๆค่ะ คนหนึงก็มหาเศรษฐีนักธุรกิจฮ่องกง อีกคนก็ทายาทอาณาจักร LVMH เห็นภาพแบบนี้แล้วก็อยากร้องไห้เลยค่ะทุกคน LALISA น้องมาไกลมากจริงๆนะคะ คือจากเด็กฝึกชั้นใต้ดินของตึกดำอะแต่มาตอนนี้ค่ะ connection ที่ได้รับ คือมันไปไกลมากกว่าไอดอล K-POP แล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงแอดมินก็หวังว่าน้องลิสอาจจะได้ร่วมโปรเจกต์ใหม่ๆ กับ 2 CEO ในภาพนี้นะคะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอเอามาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ